สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายวิชาภาษาไทยบายครูเจน วันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้คุณครูจะมาสอน ร้องเพลงแหล่บรรยายมหาเวสสันดรชาดกนะครับ แทนที่เราจะจำ เป็นข้อความวันนี้เรามาจำมหาเวสสันดรชาดกในรูปแบบของเพลงแหล่กันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ไปฟังกันเลย ปฐมเหตุเรื่องเวสสันดรแสดงเมื่อตอนพระพุทธองค์พบพระยุญญาสากยวงศ์อริยสงฆ์มาอยู่พร้อมกัน เป็นมหาชาติปัจฉิมสมัยทำทานยิ่งใหญ่ อย่างมหันทรงแสดงไว้ถึง13การทุกท่านฟังฉันบรรยาย กันที่หนึ่งทศพรพุทธมารดรขอพรดังไม้นางผุดสดีจุติเกิดกายรับพรมาได้ถึง10ประการอันหิมพานเป็นกันที่สองชาวเมืองขุนคองด้วยโคตรชาสารพระเวสสันดรพระราชทานจึงเกิดเหตุการณ์นะต้องออกจากเมือง กันที่สามทานกัลช้างมารถนั้นให้ทานสืบเนื่องหมู่พรามมาขอ มิ่งขาดเคืองทรงปลดเปลื้องปล่อยเป็นทานกันที่สี่วันนางประเวทเดินดงข้ามเขตสุทินสถานยังเข้าวงกลดอายุพลดเข้าฌานพร้อมธิดากุมารและนางมาสี กันที่ห้ากันชูชกเหมือนตัวตลกตะกละเรือที่จะขอกุมารจากองค์ทัชีมาปล้นเปลือที่แม่อมิตตดากันที่หก จุลพลเจตบุตรสับสนเป็นหนักหนากลักพิกกลักขิงว่าสารตราจึงปล่อยเข้าป่าชี้ทางไป กันที่เจ็ดมหาพลหลงวกเวียนวน ในป่าใหญ่อจุตะฤาษี ก็เชื่อใจ ชี้ทางให้ ไม่หลงเลยกันที่แปดกันกุมารน่าสงสารเสียจริงเอ่ยชาลีกันหา เจ้าสามเชยถูกยกออกเอ่ยให้แก่พราหมณ์ กันที่เก้ากันมัดสีดวงฤดีแม่วันวามเทพสามสัตว์สกัดอยู่ตามหนทางสุดข้ามต้องทูลวอนกันที่สิบ สักกะบับอินแปลงขอรับ ไม่ทายถอนขอนางมาสีละพร้อมคืนให้ก่อนและประทานพรละถึง8ประการ กัน11มังหาราชูชกผิดพลาดลงสถานเข้าเมืองสีพีนี่แสนเบิกบานเขาเลี้ยงอาหารจนท้องแตกตายกัน12ชอกษัตริย์เจ้ากรุงเร่งรัด โดยเร็วไม้จัดราชรถ มุ่งหน้าไปหกองค์ล้วนได้ มาพบพัน กัน 13 กันสุดท้ายชื่นสุขเหลือหลาย นั่งคอนกันคืนสู่ธานี สีพีนั้นพร้อมหน้ากันละทั้งหกพระองค์ แม่นใครฟังเทศน์มังหาชาติทุกกันไม่ขาด ย่อมสมประสงค์จะหวังสิ่งใดละได้ดังจำนง ความสุขยืนยงนะตลอดกาลเอ่ย เอาแล้ว จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเพลง เพลงแหล่นะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆถ้าต้องการที่จะจดจำเกี่ยวกับมหาเวสสันดรชาดกที่มีทั้งหมด 13 กันเนี่ย ถ้าสมมุติจำเป็นตัวหนังสือเนี่ยครูคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องยากนะครับ วันนี้ครูขอนำเสนอวิธีการจดจำอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือการจดจำเป็นบทเพลงเป็นเพลงแหล่นะครับ ซึ่งแต่งโดยท่านอาจารย์ปิยนุชเสงชานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆ จะได้รับความรู้ในวันนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ครูคิดว่าเดี๋ยวเด็กๆ น่าจะได้ฝึกตามบทเพลงนี้นะครับสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย